พอได้ติดต่อมาอยู่บ่อีล่ะ
บอ
บ่ติดต่อมาเลย
ขอไป
ตั้งแต่ตั้งแต่ลงจากเฮือนบ่โอ้
อ๋อพ่อเจ้าไปมื้อมื้อพ่อเจ้าไปเพิ่นบ่ได้บอกว่าซะละ
เพิ่นสิโทรมาหา
บอ
เพิ่นลักไปบ่อ๋อ
คิดฮอด เดี๋ยวผู้คิดฮอด
โดย
พายุซีโน่
หืม
พายุซีโน่
พออยู่ชิโน่ว่าพุ่นนะจักแม่นตกลงสรุปแล้วพออยู่ไสกันแน่
อยู่เมืองเทพ
อืม
หาผู้นี้อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
ฮอน
อืม
ไปเมือนำกันปะมา
ไม่จัง
มืออันหนังเพิ่นสิจะซาได้สาวใดได้บายมึงดู
กับไอ้เมืองไหน
อืม
ฮึ
หือ
เว้าใหม่ดู
เป็นเป็นเมืองไหนหมวกเจ้า
โอ
โอ้
เพิ่นเว้าภาษาเพิ่นบ่
้ บ่หมก
ครับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะเอาวันนี้ก็แวะมาเยี่ยมยามทางน้องอ่าดอนหรือว่าน้องเผือกหรือว่าน้องพลังเนาะพี่พี่น้องเนาะที่ว่าพ่อแม่เป็นคนลาวลูกออกมาเป็นคนลอนเนาะหรือว่าเป็นคนเผือกพี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเนาะพี่พี่น้องเอ้ย ว่าจังใดก็คือว่าแหละได้ยินข่าวยินข่าวตั้งแต่เนาะอ่ามาครั้งก่อนพี่พี่น้องเอยก็คือพอทางน้องเพิ่นนี่บ่อยู่เนาะพี่พี่น้องเนาะก็บอกลูกบอกเมียว่าสิไปทำงานหาเงิน แต่กลับไปแล้วบ่ติดต่อมาเลยเนาะตามที่เมียเราอ่าเว้านำทางเฮาหั้นล่ะพี่พี่น้องเอยอ่าเนาะฮะจังใดมื้อนี้เนาะพี่พี่น้องก็เบะเวียนเข้ามาแล้วก็สิเข้าไปโอบไปล้มหรือว่าไปลิ้นน้ำน้องเพิ่นพี่พี่น้องเอยเนาะ อ่าจังใดก็พากพ่อแม่พี่น้องเด้อ FC วัสคุสุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ทางสนวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือว่าเมื่อนี้ก็เดินทางมาไกลพอสมควรเนาะอาจังใดเนาะอ่าบ่ซักษาเสียเวลาเข้าไปหาน้องเพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาน้องอ่าเผือกหรือว่าน้องดอนเนาะหรือว่า
อ่านั่งลง
พลังน้อยเนาะ
โอ้นั่งลงนั่งลงี
เอาสบายด ให้สบายดีละ
สบายดี
โดยเอาคือบายแมวนะ
สบายดี
ไปด
อืม
มัน
สบายด
ี
เปื้อนได้นะ
ีอืมอยู่กับอ้ายติ
ฮอนล่าฮอนล่าไผเด้ซื้อฮอนล่านี่
เออนั่งจะดีลูก
ใส่ฮอนล่านะ
ใช้สาวน้องเจ้าผู้น้อยนะคนใด
โอ้ยฝนตกไปพี่น้องเลยเนาะ
คนนี้
ผู้นี้พ่อผู้น้อยๆนะโอ้
นี่แหละ
กินนมบ่กินนมบ่
กิน
กินนมบ่เอาแกะสุน้องกินอยู่อ่ะ
อืม
เอาแกะแกะแกะสุน้องกินเออเอานมมาให้เพิ่นกินน้องเลย
อ
อื
ื
มโอ้
มฮึโถ
อืม
แกเป็นอยู่บ่เลยไปใช้แม่เจ้าไปใช้ใส่อีละ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
โอ้เล่งงัว
แม่ไปเลี้ยงงัวบ่
อืม
อืมพักกันอยู่กับอ้ายกินข้าวแล้วบ่ลูก
กินแล้ว
ได้ยังกินนะ
กินปลา
กินปลา
ไผเฮ็ดให้กิน
อืม
แม่
โอ
เบิ่งเบิ่งอันเอื้อยนี่ไม่หน่อยเด้อ
้ อืม
อ่า
อืมอ้ายอยู่ในพุ่นอ้ายนะเออให้อ้ายกินอยู่บ่นมนะปันอ้ายอยู่บ่ล่ะ
อืม
น่าเกลียดขนม
อ้าโห
เออเอานั่งนั่งน้องกันลูก
อ้ายบัดสีผิวดำเด้เพิ่นน่ะ
อ่ะสบายดีป้าลุงก่อนละเจ้านะสบายดีลูกโดยโอ้เจ้าอ้ายกกหมู่แล้ววะลูกแม่นบ่อ้ายอ้ายของน้องเพิ่นนี่แล้ววะแม่นบ่อืม
อืม ว้าวเก่ง
โอ้โห
เป็นอะไรบักละฮะแซ่บบ่พี่มานั่งอยู่พี่มานั่งน้ำน้องพี่นะพี่น้องนั่งพูดกับปะอยู่นี่
แม่จะไปเลี้ยงงัวแต่เช้าบ่บ่ล่ะ บ่น้องขาว แม่จะไปเลี้ยงงัวแต่เช้าเห็นบ่อื
อ่าตะเสยขึ้นแน่ผมนายคนงามเอาได้โค้งหาซักขึ้นละ
ม โอ้ได้ได้โค้งงามแต่ไล่มาแต่ใส่ได้โค้งฮะ
อืมงามอะดิ
ฮะ
ซื้อ
ซื้อเอาไผซื้อให้ล่ะ
แม่
อืม
อ่านั่งดีๆนั่งดีๆนั่งบ่ดีมาเอานมให้กินเด้อ
อืม
เอาแมวน้อย
แม่ไปเลี้ยงงัวใช่พ่อเจ้าเลยสะลูกหึ
เขาไปเมืองเทพ
พ่อไปกรุงเทพ
แม่นบ่
อืมพ่อไปกรุงเทพพ่อไปกรุงเทพไปหาเงินบ่โอ้ไปตะดนนะบ่
ไปไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพบ่
ไปกรุงเทพ
แม่นบ่ไปกรุงเทพใช่ว่าพ่อหนีปะวะแม่นบ่
เออ อืม
อืม
เออ โดยว่าซั่นแหม
เลย
เออ โดยว่าซะ
อืมอืม
ใช้มานั่งพี่บักหล่ามานั่งพี่
น้ำเจีย น้ำเจีย
มานั่งลงกับเอื้อยพี่ลูกซื้อซื้อหยังก่อนนะซื้อหยังก่อนพุ่นน่ะ
คือห้ำ
ซื้อหำ
เออมานั่งงามๆพี่บอกน้องมาดูค่ะ
บอกน้องมานั่งยกกันอยู่ลูก
แล้วเอานะ
อืมเออโอ
อืม เออนั่งตะหมอบง้ามๆเอา
นั่งจะบอกงามเด้อลูกเด้อ้
อุ ยพุ่นน่ะผู้มีแต่ผู้จบงาม
อืมคำว่าแม่เจ้าสิมาน้องขาวคำว่าแม่มา
ครับ
คำติ
ๆอืม
โอ
แล้วไปเลี้ยง้งัวคนเดียวบ่
กันอาย
กับอ้าย
ไอ้กุก
โอ้ไอ้กกอันนี้ผู้ที่สองบ่
อันนี้ อันนี้อ้ายผู้ที่สองเจ้าบอกบ่แม่นอ้ายกกบอก
บอ
บ่แม่น้
โอ อันนี้ผู้ที่สองผู้ที่สองเจ้าน้องขาวผู้ที่สามบ่น้องขาว
อืม
แม่แหละ
ผู้ที่สี่ที่ห้าโอ้
เตอะแซ่บบ่
เชฟ
อืม
ฮอนล่าฮอนล่าเอ้ยแซ่บอยู่บ่
อืม
โดยว่าซั่นแหม
แม่แม่น้อยกินน้ำเลยค่ะ
ที่แท้เพิ่นเป็นชนเผ่าลาวเทิงและสาวลาวเอ้ยแต่ว่าเว้าภาษาลาวเป็น
แม่นแม่น
เออ หาได้แซ่บแซ่บ
เว้าเว้าภาษาลาวก็เป็นเว้าภาษาละอันชนเผ่าลาวเทิงก็เป็นบ่ล่ะ
เป็น
อ่าอ่าเวลาเฮาสบายดีได้เว้าภาษาลาวเทิงอยู่
บอ
ฮะเว้าเป็นบ่
บ่เว้า
โอ้เว้า
อายบ่
อายบ่น้องขาว
อาย
อาย
อายเออ
อืมน้อง
อันนี้ได้สบายให้ฟังมึงดูสบายดีชนเผ่า
เจ้าน่ะถ่ายแขวได้แล้ววะ
สบายดี
เออ
ถ่ายแขวได้เนาะ
ภาษาเจ้าได้สะ
อืม
หืม
อืม
ที่บตาที่แมวที่แมวเลย
อืม เออเนาะ
ด่า
แม่เจ้าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงโคกแถวใกล้นี่บ่ล่ะหืมบ่ขาวเลี้ยงแถวโคกนี่บ่
ไอ้เว้ย บอ
ไปเลี้ยงให้ซะอ๋อเลี้ยงทางนี้
อืม
อืมจักโตงัวน่ะ
ไปโต
จักโตงัวควายน่ะ
มันหลาย
มันได้
โอ้ได้ดี
ควาย แล้วจักโตล่ะฮอดบ่สิบโต
เออ พอได้ติดต่อมาอยู่บ่อีล่ะ
บอ
บ่ติดต่อมาเลย
ต่อไป
ตั้งแต่ตั้งแต่ลงจากเฮือนบ่โอ้
บ่คิดฮอดบ่ซะล่ะคิดฮอดพ่ออยู่บ่
คิดฮอด
คิดฮอดอยู่อาเจ้าบ่ได้โทรหาเราบ่ซะ
บอ
บ่มีเบอร์บ่
ไม่มีเบอร์โทร
บ่มีเบอร์โทร
ผากถึงพ่อดูฮะผากคำยังถึงพ่อนี่อยากเว้าหยังนำพ่อนี่เอาเว้ามึงดู
ตกได้บ่ล่ะตกได้เข้ามาในพี่ลูก
ไอ้ล่ะเว้ามึงดูฮะอย่าให้พ่อโทรมาหาฮะ
อืม
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ตั้งเทื่อพ่อเห็นคลิปนี้บางทีเพิ่นเห็นก็
มาตะโบ
อ๋อพ่อเจ้าไปมื้อมื้อพ่อเจ้าไปเพิ่นบ่ได้บอกว่าซะล่ะ
เพิ่นสิโทรมาหา
บอ
เพิ่นลักไปบ่อ๋อ
อืม
พอพอฮู้ว่าพ่อลักไปแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้คิดฮอดบ่
คิดฮอด
อืมคิดฮอด
คิดฮอด
ฮอด
เดี๋ยวผู้คิดฮอด
โดย
พายุซีโน่
หือ
พายุซีโน่
พ่ออยู่ชิโนว่าพุ่นน่ะจักแม่นตกลงสรุปแล้วพ่ออยู่ไสกันแน่
อยู่เมืองเทพ
หาผู้นี้อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
<laughs> ฮอนล่าเลยสะพ่ออยู่ไส
เมืองเทพ
ฮะ
เออ
เบื่อใน
พ่อหน้าก็พ่ออยู่กรุงเทพว่าซั่นอืม
ไปวันเบื่อใน
เออเราก็ปะลูกไว้แบบนี้เนาะ
เบื่อรำเบื่อใน
เฮ็ดแนวใดซะ
เบื่อในอ้าวอยู่เลย
โอ้ยเว้าหลังแท้น่ะค่อยเว้านี่กว่าบักล่ะ
อาๆตกได้บักล่ะเข้าในพี่ลูกเข้ามาในโอ้ยสั่งเฮ็ดแต่ตกได้เข้ามาในเพื่อยข่าวพี่ไว้บอกน้องเข้ามาหน่อยขาวเดี๋ยวน้องตก
เอาไปหน้าทำไมสไลด์
ฮอนด้าอยากกินนมนะบ่เจ้าน่ะฮะ
กบมิวมึกมิว
บ่ได้ยินกินขนมเซย
น้องยังกินนมอยู่บ่ขาว
บอ
อย่าเลยอ๋อจักปีเลยน้องผู้นี้น่ะ
คอยบู
ข่อยบ่ฮู้
ข้อยบ่ฮู้
อ๋ออ่า ตอนครั้งแรกที่สาวไล่มาน้องเพิ่นผู้นี้น่ะยังน้อยๆยังแดงๆเนาะ
ไปนอนเลย
โอ้ยยังได้ใหม่หั้นแหละเจ้าเออได้ใหม่เออ
แม่นเนาะได้ไม้ยังแดงๆเนาะ ก็ถือว่ามารอบนี้ถือว่า
เกี่ยวมาอยู่
ใหญ่แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ลงมาบักละลงมาไผสิดื้อเบิ่งเมื่อปะเด้อบัดนี้เด้อ
ลงมาลูกลงมาลงมา
ผู้ดีซนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เออ
อยู่ร่วมกันสามสี่คนไอ้น้องพี่น้องเอ้ย
อืม
เรียกเด็ก
มีแต่เด็กน้อยอยู่ร่วมกันนี่บ่ย้านบ่ล่ะ
เรียก
ฮะ บ่ย่านบ่อืมเคยอยู่เลยเนาะ
เอาเล็กโค้งหาเสยผมเจ้าขึ้นอีละ
อยากไป
เฮ็ดเบิ่งดูหาเฮ็ดเป็นอยู่บ่แล้วเฮ็ดบ่เป็น <laughs> ผมสีทองเรานี่เอ้า
อย่าญาติกันลูกอย่าญาติกันไปไปกินน่ะ
อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆ
มามานั่งลงไว้นั่งลงนั่งลง
เออ โหมนติ้วๆอยู่อยู่อื้อพอดีขี้ดื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็ได้ขี้ดื้อเนาะมารุ่นนั่นกับผู้นี้ก็ยังน้อยเนาะ
เนาะ เอ้ยแม่น
น้องขาวนี่ได้แล้วมั้งสิบกว่าปีบ่ฮอดบ่
สิบปีได้บ่ล่ะ
ได้บ่ได้บ่ขาวสิบปี
บ่ได้ติ มันเจ็ดปีบ่
เจ็ดปีแปดปีบ่ประมาณนั้นเนาะขาวเนาะอืมเออเก็บไว้ลูกเก็บไว้ให้แม่กินน้ำเด้อแม่มาจะเลี้ยงงัวเด้อ
อืม
อืมแม่หายังไว้กินซุมื้อน่ะแม่หายังไว้ให้กินคุมื้อนี่
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้อืมตอน
เจ้า
อันตอนตอนพ่ออยู่กับตอนพ่อบ่อยู่ตัวใดลำบากเด้อ
หาไปอยู่
ตอนพ่อบ่อยู่ลำบากกว่าบ่
อืม พ่อบ่อยู่แล้วลำบาก เจ้าก็ไปหากินอยู่บ่อีล่ะ
อืม
กิน
กินอ้าว
อืมไปหายังมาสู่แม่กิน เจ้าไปหายังมาสู่แม่กินแต่ละมื้อ
เฮ็ด
เฮ็ดโอ้เฮ็ดหยังอีล่ะ
เฮ็ด
เฮ็ดละงู
เฮ็ดละโงก้โอ้แถวนี้เฮ็ดละโงกหลายบ่
โอ
บ่บ่ได้
พี่ฮอนล่ามาพี่ฮอนล่าน้อยมาพี่ไว้
อื
โอ้ผู้อ้ายไปนั่งพุ่นกับนั่งพุ่นได้เพิ่นก็
ม อืมเบิ่งพากันตกเด้อ
เออ มาพี่ไว้จะเอาอันของดีให้นี่ฮะ
พากันพากันอยู่กับน้องหรือพากันดินอยู่นี่ได้อบ่นาง
เจ้าเพิ่นว่าโอ้ซัง
แม่นบ่พากันดินอยู่ในตูบน้อยนี่บ่เอากับน้องกะบ่ได้เข้าในเฮือนบ่เออ
เห็นหน้าอันแม่ๆนั่นน่ะชัดเจนอยู่บ่อีล่ะ
ชัดเจน
โอ้ชัดเจน
อืม เห็นหน้านี่นะชัดเจนบ่
อืม
แนมเห็นคักอยู่แม่นบ่
ฮะ
เอองามบ่ไผงามสองคนนี่คับเห็นคักไผงาม เอาเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่สองคนนี่ไผงามว้าว เอา
เอายอมเปรียบเว้าคนเดียว
บ่ เอาเอาเอาคนหลายคนหนึ่งเอาเอาคนหลายงามเอาอีดีนะ
เออ
เออเตอ
อาเอาขึ้นมาพี่บักหล่าไว้
ถือว่าเห็นคักแม่นบ่ล่ะหากแต่ว่าเวลาเรามองออกนี่เหลื่อม่ตาบ่
เออขึ้นมาพี
บ่บ่เรื่อง
บ่เหลื่อมบ่
อืม
อืมถือว่าปกติเนาะนางเนาะ
อะฮัม แม่เอ็มตัวพระ
น่า
อืมแปลว่าดีได้ลูกล่ะ
เว้าภาษาเพิ่นแหละบัด
ให้น้องมานี่
แปลว่า อ๋อ
โอ้ให้ขึ้นมาพี่แม่นบ่โอ
เอิ้นน้องขึ้นมาพี่
้
อะพ่อซับไปได้
เนี่ย
ซับมาเตียงตัว
เนี่ย
อืม
เออ
เอิ้นมาล่ะ
เอามาเอานมเด้อมาเอานมเด้อฮอนล่าฮอนด้ากินนมเด้อมาเด้อกินนมเด้อกินนมเด้อโอ้ไปดิบลิบพี่น้องเอ้ยบาดนี้ขาวเอ้ยบาดนี้
อืมไปได้ขนมเลย
เออ
ขาวแล้วก็อิหยังก็ผู้ที่สองเพิ่นนี่
หำบ่
หำฮอนล่า
แล้วก็ฮอนล่า
แมว
โอ้จะเลี้ยงแมวหลายเนาะอีหล่ะเนาะเออตัวผู้หรือตัวแม่น่ะฮะ
อืม
ชาตุตัวแม่ตัวน้อย
โอ้
เอาให้เอื้อยแล้วจักโตเอาให้ข่อยอยู่บ่บ่ให้
อืม
เอาให้ข่อยมื้อเลี้ยงดีกว่า
พี่มานั่งดีๆล่ะพี่นั่งดีๆพี่
พี่มานั่งใกล้เอื้อยพี่ไว้
มาไว้สิถามนี่
มานั่งใกล้เอื้อยพี่ไว้อืมตั้งแต่พ่อโตไปนะเขาฮู้หรือว่าพ่อโตเฮ็ดงานหยังนี่ล่ะ
คอยบู
บ่ฮู้เลย
พ่อบ่ได้ติดต่อมาเลยเด้
อืมแบบหายเงียบเลยบ่
อืม
เอาแม่เจ้าได้จะเป็นจั่งใดซะตอนนี้เพิ่นก็เหงาหยังอยู่บ่คิดเพิ่นก็เหงาก็โศกอยู่บ่เหงาคิดฮอดพ่ออยู่บ่แม่เจ้าก็
บอ
หือ
บ่
คิดฮอดอยู่
เฮ็ดได้ได้เพิ่นบ่มาเนาะอีหล่ะเนาะ
อืม อืม
ผากนะแม่ผากถึงพ่อน่ะ ถ้าพ่อเห็นคลิปนี้น่ะไว้สิเว้าหยังกับพ่อ
ใช่พ่อกลับมาอยู่บ่
เว้าบ่เป็น
เออ บ่แล้วก็คือลาวนี่เว้าลาวก็ชัดเนาะ
เด อาพีเว
แล้วก็เว้าภาษาลาวเทิงก็ได้
แม่น
หากแต่ผิวพรรณนี่คือฝรั่ง
อืม
เนาะผมอิหยังหน้าตา อืมปานบ่ล่ะในคอเจ้าหั้นได้นะบ่นี่ปานบ่
แมน
โอ้ล้างมืออยู่บ่กินขนมนี่
สร้าง
ล้างอยู่บ่คือขี้ได้แท้ซะ
เพื่อนเจ้าก็มีห้องน้ำติล่ะ
บอ
บ่มี เอ้า
อืม
เวลาเข้าอั่นไปถ่ายไปหยังนี่ไปทางใด
ให้ทั้งนู้น
ไปป่า
เข้าป่าบ่โอ
โอ้
เข้าป่าเลยหัว
้ เป็นสาวแล้วน้องขาวนี่
เออ อืมจื้อข้อยอยู่บ่นี่
จื้อ
จื้ออยู่บ่
ชื่อหยังเด้
ชื่อหยังบ่จักชื่อ
อ่าจื่อแต่หน้าแต่ว่าบ่ฮู้ชื่อเราก็เนาะ
จื้อจื้อหน้าแต่บ่รู้ชื่อแม่นบ่
ลำแนวบ่ได้บอกเราเด้ว่าชื่อนี้นั่น
อืม เอื้อยไลเด้อจื้อบ่เอื้อยไลนี่เด้อฮ้องมึงอยู่ฮ้องเป็นบ่
เป็น
อ้าวเอิ้นมึงอยู่หะเอื้อยไล
อะไร
อ่าเป็นสาวแล้ว
เออ ล้นแล้วเอื้อยบ่ได้มาเอื้อยมาหาเจ้าตั้งแต่กี้พู้นแหละแต่เจ้ายังน้อยๆจื้อได้อยู่บ่
จื้อ
อืมแต่น้องเจ้าอันฮอนล่ายังน้อยๆเนาะตั้งแต่พ่อเจ้ายังอยู่พู้นแหละ
จื่อเลยเราก็ได้
คอยเห็นอยู่
อืมตอนนั้นเจ้าก็ประมาณสี่สี่ปีห้าปีแล้วเนาะ
อืม
ประมาณนั้นแหละ
ไผสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาช่วยแม่ไสล่ะ
มาวันนี้ใหญ่เลย
เอื้อย
เอื้อย เอื้อยผู้ใดอีกอะนะ
โดย
ฮะ
เอื้อยใหญ่เด้
เอื้อยใหญ่
เอ่อ
เอามีบ่ซะเอื้อยใหญ่เจ้าก็
นี่
อ้าว
มีบ่
อยู่ทางแบก
อยู่ทางแบง
โอ
โอ้
เอื้อยแท้ๆนี่บ่
้ อื
แม่นอยู่บ่แม่นเว้าไปเรื่อยๆบ่
ม
กินกัน
ฮะ
กินข้าวเว้ย
โอ้มาเลย
อืม
ฮอนล่าน้อยมาเลยเซ็ตว่า
กอดเอื้อยดูหากอดเอื้อยดูหา
มี อืมกินแล้วจ้ะ
ใส่ฮอนละกอดเอื้อยดู
แพงอยู่บ่น้องนี่ขาว
อู้กินเก่งเนาะเพิ่นกะเนาะ
กินเจอ
อืม
ขาวแพงอยู่บ่น้อง
แพง
แพง
อืม
อื ม
ไปเมือนำกันปะมา
ไม่จำ
มืออันหนังเพิ่นสิจะซาได้สาวใดได้บายมึงดู
กับไอ้เมืองไหน
อืม
ฮึ
อืม
เว้าใหม่ดู
เป็นเป็นเมืองไหนหมวกเจ้า
โอ
โอ้
เพิ่นเว้าภาษาเพิ่นบ่
้ ว่าหมวกกันน็อกโอ้ยข้อยก็พังบ่ออกเด้เนาะ
อืม คือมุมแท้เด้หน้าขาวนี่ฮึ
ภาษาสิเจ้า
ก็ไม่อันอยู่
อ่าไปอีกเด้
มาแล้วก็เล็กน้อยกำลังดื้อเนาะ
ไม่อันอยู่
เออ
ไม่อันอยู่
อืมเพิ่นก็มุมพี่น้องเพราะว่าแถวเลินเฮือดเลินหยังแล้วก็ฝนตกก็น่ะสิเปื้อนเล็กน้อย
แต่เพลงเนี่ยเนาะลูกเรากันเนาะ
แม่นเป็นตาแพง
เออ ตาฮักตาเพลง หาน้องเพลงเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยจะ
เออห้องเพลงยังอะนะฮะ
เพลงใจ
ฮะ
เพลงใจ
เพลงใจ
ใจยังอะนะ
ฮะ
บ่ฮู้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใจใจใจ
อ่านโอ้ยม่วนแท้เด้เนาะ
อื มแขวก็เต็มปาก
ใจใจ้
ม่วนแท้เด
อ่า
เออ
โอ้น่ะ
อืม
กำลัง
ฮอนน่า
กำลังให้อันนั้น
ฮอนน่าเอ้ย เห็นชัดอยู่บ่บักหล่าน่ะ
สัตว์
ชัดบ่
คนนี้สัตว์
โอ้คนคนน้อยชัดกว่าละบ่
อืมเอาแม่นแล้วบ่บ่
อ่า ผู้ที่สองยังบ่ได้ชัดซ้ำหมอน้อยนี่แม่น
มีเจ้าขนม
อืมผู้ที่สองผู้อันผู้ชื่อฮัมนะ
อืม แม่น
ก็บอกนี่
เพราะว่าเวลาเรามองเราเราเรายังอยาก
ให้เพิ่นว่า
มันคิดเนี่ย
เอามือปิดหน้าอยู่เนาะ
เพิ่นเว้ากับเอื้อยเพิ่นก็เว้าภาษาเพิ่นได้สาวไรเอ้ย
เจ้า
อืม
เอา
เออ
เราบ่ฮู้นำดอกภาษาลาว
โอ้เก่งได้น้อยยังเว้าสองภาษาได้
แม่นเรายังบ่ได้เด้ค่ะ
อืม
เราบัดได้ได้สองภาษา
อืม
ภาษาอ่า
ภาษาเพิ่นแน่แล้วก็ภาษาลาวแน่พี่พี่น้องเอ้ย
ภาษาลาวเทิงแหน่ภาษาเราแหน่
อืม
จะนี่
บ่ข้าวเวลากินข้าวภาษาจะเอิ้นไปได้ลูก
กินข้าว
เอ้า
บ่ภาษาเจ้านะภาษาลาวเทิงนะเอิ้นไปได้กินข้าว
กินข้าว
อ้าวหมอนี่
กินข้าวกินข้าวเยินจะด้วยจะด้วย
กินข้าวโอ้เอิ้นกิน
โอ้จะโดยเออ
จะโลยบ่ อืมเวลาอ่านภาษาลาวเอิ้นกินข้าวนั่นจะโลยบ่อะกิน
จะด้วยร่างกายเก่า
อืม
น้ำได้ซะ
จะด้วยจะด้วยจะด้วยน้ำ
ฮะ บ่เวลากินน้ำภาษาจะเอิ้นไปได้
น้ำแบ
นำแบ้
น้ำแบ
ฮะ
น้ำแบ
อ้ายพี่น้อง
มันยังนอกบ้าน
น้ำแบน้ำแบน้ำแบ
โอ้นำแบหมอนั่นบอกบ่แฮงเฮา
อ๋อ
น้ำแบ
อ่า
เออ โอ้ยพี่น้องแต่แพงแท้น่ารักเนาะอืม
ไปไปเมื่อนำกันไปพูนป้าเสียงดังขนาด
อืม เอาให้ข่อยบ่น้องเจ้านี่เออบ่ให้บ่
น้ำแบ
เออเอาข่อยว่าสิมาเอาอยู่ได้อันนี้มื้อนี้น่ะอืมหรือว่าเอาเจ้าบ่สิเมื่อนำข่อยเมื่อบ่บ่เมื่อฮะเมื่อเป็นลูกข่อยเมื่อบ่
เหยียดลอยเหยียดลอย
ฮะฮะ
หืม ภาษาหยังอีกบาทนี่
เหยียดลอย
ภาษา
ฮะ
เหยียดลอย
อย่าลอย คือคือแบบไรล่ะ
ย่านบ่
ย้านบ่
เหยียดลอยนั่น
เออเอียนเอียนลอยนำมาหยัง ย้านเออ
อืมอาเยะดอยน่ะย่านข่อยบ่เมื่อย่านเนาะ
อืมๆๆ
โอ้อาเยะดอยน่ะคือว่าข่อยบ่เมื่อข่อยย่านบ่แม่นบ่
เรียบร้อย
เออ
โอ้ยบ่ฮู้บ่ฮู้แหล้วมืดตึบละ
อืม
หะบ่ขี้ดื้อฮะ
โอ้โหแล้วภาษาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เรื่องกระตกหะโอ้ย
ลงมาลูกหล่ะลงมาลูกลงมา
ลงมาลงมา
ก็ทางไหน
ลงมา เออน้องลงหน่อยคะจังหน่อยน้องสิโตหัวลูก
เออแม่
ฟังเพลงในสันโร
อืม
ไปเจอค่ะ
ภาษาบ้านเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
อืมลงมาบักละลงมาแม่อยู่ไกลแท้ฮะ
เนี่ยเรือต่างเรือ
เบิ่งน้องเด้อขาวเด้อ
อืม
แม่ตกอันน่ะน้องตกเจ็บเด้อฮะ
จักโมงแม่จะมาลูก
ข้าวนี่ข้างกับผู้มอง
โอ้แม่จะมาแต่เทื่อน่ะค่ำตะเวนตกดินบ่
ทำ
โอ
ทำอีหลี
้ เอาแม่มาค่ำไผสินึ่งข้าวนะฮะ
ขาวบ่
ข้าวนึ่งข้าวเป็นนะบ่
เป็น
อื
เป็นแล้ว
มเก่งแท้อะนะ
อื ม
เฮ็ดหยังแหน่เป็นน่ะล่ะ
เฮ็ดหยังเป็นแกงหน่อไม้เป็นบ่
เป็น
แกงหน่อไม้ได้เป็นบ่แกงหน่อไม้
เป็น
อืม
ใส่หยังแหน่แกงหน่อไม้น่ะ
นี่จุ
ฮะ
ยังน่ะให้เอื้อยบ่น่ะ
เรือ
โอ้ยงอนเอื้อยแหละน่ะ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
ผูกไปอีกเด้
อืมนึ่งข้าวที่นางล้างถ้วยได้เป็นบ่
เป็น
โอ้เจ้าเฮ็ดหยังซอยแม่เจ้าแต่ละมื้อนึ่งข้าวล้างถ้วย
อืม
ชายจอใจไม่ได้เฮ็ดอิหยังดูโทรทัศน์
ได้บ่ หึ ดูโทรทัศน์
อืม
อะไรจังว่าล้างถ้วยนึ่งข้าวเป็นซะ
บัดแม่บ่อยู่บ่อีล่ะ
อืมบัดแม่บ่อยู่แล้วเจ้า
อืม
ไปอยู
ล้างถ้วยนึ่งข้าวบ่
่
อืม
ไปอยู่เอ้ยไปอ้ยู
โอ
เอ่ อฮู้แล้วว่าแม่เจ้าบ่อยู่ล่ะ <laughs> บ่อยู่บ่อยู่อยู่
ไปอยู่
อ้ายพี่น้องเอ้ย
ไปอยู
เอ่อ
อา
ภาษาลาวเนาะ
อา
ภาษาเล็กน้อยว่าไงก็
ทำงานเนี่ย
ไปเอาหยังนี่ล่ะน่ะ
เอาหยังน่ะ ไปไสบัดนี้
เอาแมว
ฮะ
เอาแมวเฮ็ดหยังกับแมวน่ะเจ้าอย่าไปอุ้มมันเด้อติดเชื้อมันเด้อขนมันเด้อ
โอ้ย อืมเวลาจะอุ้มแมวจะ
ญาติ
ไม่ไม่ใช่
แม่ไปหา
เอาแม่ไปหาหยังน่ะล่ะ
อืม
หาปลา
หาปลามาเฮ็ดสู่กินแม่เฮ็ดกินไว้กินข้าวกับปลา
อื ม ไปหากลางคืนบ่หรือกลางเว็นอีล่ะ
กลางเว้น
โอ
กลางเว้น้
ไปหาสระเอาบ่
อื ม
โอ้เก่งเนาะแม่เจ้าก็ได้ หาเลี้ยงลูกพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะผัวก็บ่อยู่
เอาเปียง
อืม
ตั้งแต่ออกจากเรือนก็บ่ติดต่อพัวพันมาหาลูกเลยพ่อพี่
กุ้ง เอาเปียงกุ้ง
อืม
น้องเอ้ย
ในค่ะ
ผัวบ่อยู่ก็จำเป็นต้องได้ไปหาในอยู่ในกินมาให้ลูกเนาะ
ที่ไหน
อยู่ธรรมดาเด้อเนาะเราก็ได้
อืม
มันบ่กุ้มเด้คือเว้าหั้นแหละ
แล้วก็เจอ
อ่ะเบิ่งเบิ่งน้องสิกดให้ใหม่มาอ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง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 สไลด์กวดให้ใหม่เด้อเน้นปกตาบ่เด่นป้า
อืม อืมบ่เห็นหน้างามซ้ำเนาะ
ดิโค้งเพิ่น
บ้าบ้าบ้า
อืมงามแท้นี่ให้ข่อยซะไปยัง
เย็นๆเบิ่งง่วงมาพี่เจ้าน่ะ
ฮะให้บ่ข่อย ให้ข่อยบ่
เจ้าชื่อหยัง
หึ
อ้าวบ่บอก
เอ้ ยนี่เด้
<laughs> เอาบอกชื่อเจ้าของดูบักล่ะ
นี่ อันแนมกล้องบัดนี้แนมกล้องเอ
เจ้าชื่อหยัง
องามแท้บัดนี้บ่ป้าเป็นผู้สาวเลย
อ้าขนตาเพิ่นก็ขาวๆพี่พี่น้องเอ้ย
ทาบ่สติ๊กทาบ่
ตาก็สีรวบๆอันแนมเบิ่งกล้องคักๆดู
ใช้บ่สติ๊กแดงคือเอื้อยนี่
มัน
บักล่ะ
หึ
ก็
ฮะ
นี่
เป็นยังบ่อยากแต่งตัวบ่
ฮะ แนวใด
ก็จะมัวนี่ตรงนี้
เอ้ ยใหญ่เป็นสาวแล้วน้องขาวนี่
โอ้ เว้าเก่งเฮ้ย
อืม อืมอย่างยากกันลูกอย่างยากกัน
น้องอยากกินมาจักอีละให้แบ่งให้น้องโลด
ให้น้องกินน้ำแน่ลูก ให้น้องกินน้ำแน่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาตัวใดอ่าอ่าอ่าเออเอออันนี้เก็บไว้น้ำเด้อ
ลูกเอ้ยเออ ล้างหน้าให้น้องนี่เด้อบัดนี้เด้อมุมซ้ำน่ะอืมพี่น้องเอ้ย
ออกมาโค้งให้เพิ่นพี่น้องเพราะว่า ผมเพิ่นปกตา
นี่นี่ยืนข่าว
อืม
อืมเพิ่นว่าเอ้ยขาว
เบิ่งหาบัดนี้เอาอัน
นี่นี่
ผมขึ้นแล้วแนมกล้องงามอยู่บัดนี้ขาว
ข้อยสิเอาอันนี้ขาวเพิ่นว่าน้องก็เลย
เอ้ ยฝนมาแต่มาแต่
อู้
คือสิแพงกันคักนี่พี่น้องเลย
มักขนาดโพ
ข่าว
เลยพ่อแม่บ่อยู่ก็อยู่นำกันสามสี่คนพี่น้อง
ถือกันอยู่บ่อีดะชุมเจ้าอยู่นำกันกะฮะบ่ถือกันเฮ็ดแนวใดกัน
ให้กันบ่
ตีมวยบ่ <laughs> หัวตึงขนมพง
เออคำ
ตีมวยกันบ่ไผเก่งจะว่าฮอนล่าจักเก่งนี่ฮะแม่นบ่ฮะฮะอู้โต
แม่นบ่ขาว ผู้นั้นน่ะลือก็หมู่พุ่นน่ะโอ้
โอ้
วัวเก้า
โอ้ไผเก่งไผเก่ง
กิน
ยังก็ไทยวัวเก้า
โอ้ย จักว่าไปสั่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
ภาษาลาวเนาะเราอาจสิบ่ฮู้นะพี่น้องเอ้ยอืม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 ม่วนบ่อยู่กับน้องนี่ม่วนบ่
เออ
บอ
อืมบ่ม่วน ไปดินไสแน่ไปดินไสแน่มีอยู่บ่หมู่ไปดินนำน่ะ
บอ
บ่ได้ไปไสบ่หมู่เด้บ่มีบ่หมู่มาดินนำน่ะ
บอ
บ่มี
บ่อืมมีแต่บ่หมอนี่
บ่มีหมู่ อืมเป็นหยังสิว่าบ่มีหมู่แบบหมู่บ่มาดินนำแล้วบ่มีหมู่อ้าเห็นคนกายทางก็เอิ้นใส่ว่าซั่น
อา อืม เนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าไปซั่นมีแต่ว่ามาเยี่ยมมายามสิกลับปะเด้อซะเด้อ
เอาใส่อันอ่าหมอหำเด้คือบ่ออกมาบักละ
อืม
ฮะบ่ออกมาบ่
ทำไมด
เอาสีบายดีเด้อ <laughs> เออเอาอยากสบายดีก็กลับป้าเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
เบิ่งน้องดีๆเด้อข่าวเด้อเออถ้าแม่มา เอาสบายดี FC อีล่ะเอาสบายด
บาย
ี โดยเอาสบายดีฮอนล่าฮอนล่าเอ้ยเอาสบายดีใช้สบายดีดูฮะแล้ว
ไก่เหรอ
ฮะ
เจ้าไก่
สบายดี
สบายดีสบายดี
เออเอาเนาะเอาจากในคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นเนาะก็เป็นทางผ่านพี่น้องเอ้ยอ่ามาแถวนี้ก็เลยมา โอมาลมมาดิดน้ำน้องเพิ่นคือเก้าเนาะพี่น้องเนาะอ่ะถ้าผู้ใดเนาะชื่นชอบเนาะอ่ะก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์และก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องๆเพิ่นเด้อบ่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอ่าทางพ่อเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยอยู่แต่แม่เนาะเพราะว่าหลังจากที่พ่อไปแล้วก็บ่กลับมาเลยพี่น้องเอ้ยอ่าก็คือทางแม่ก็อาจสิสู้ดิ้นรนนั่นล่ะเนาะเพราะว่าเราก็คนเดียวพี่น้องเอ้ยลูกก็ยังน้อยเนาะ เอาจังไดคลิปนี้สิประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี。